บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากรวมพลังน้ำใจต้านภัยหนาว หลายครั้งที่คนไทยในเขตภาคเหนือและภาคอีสานได้รับความหนาวเย็นจากภัยธรรมชาติ ผ้าห่มจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ช่วยบรรเทาความเหน็บหนาวจากภัยธรรมชาติได้
คือคิดถึงคนที่เขาแบบหนาวมากๆ แล้วก็แบบ0 องศาหรือแบบ2 องศา มันคงแบบหนาวเข้ากระดูก เวลาที่เราได้ยินอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกเศร้าแทนสำหรับคนที่เขาไม่มี จะเกิดความรู้สึกแล้วว่าอยากแบ่งปันอะไรที่เรามีอยู่ที่บ้าน บางคนจะรู้สึกว่าเป็นแค่ผ้าห่มผืนเดียวอะแต่สำหรับเขาบางทีมันคือชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
น้ำใจของคนไทยมีให้กันอย่างไม่ขาดสาย โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ได้รับความร่วมมือทั้งจากภาครัฐและเอกชน ในการลงพื้นที่เพื่อส่งมอบความอบอุ่นให้แก่พี่น้องชาวไทยที่ประสบกับภัยหนาว
ในเมื่อเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เพียงพอแล้ว ก็น่าจะช่วยแบ่งปันให้แก่คนอื่นเขาบ้างด้วยน้ำใจ แล้วก็สิ่งแรกก็มาจากใจก่อนครับ
ถ้าคนไทยคนไหนที่รู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันไออุ่นนะครับเป็นน้ำใจต่างๆเนี่ยก็สามารถ มาให้ความร่วมมือกันได้นะครับสำหรับโครงการนี้ เชื่อว่าผู้ที่ได้รับต้องมีความสุขจากการให้ของผู้ที่ให้แน่นอนนะครับ
แม้ว่าภัยพิบัติจากลมหนาวจะรุนแรงสักแค่ไหน ก็มิอาจต้านความมุ่งมั่นที่จะส่งมอบความอบอุ่นให้แก่พี่น้องชาวไทยอย่างไม่มีวันสิ้นสุด
คุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการมอบความอบอุ่นให้กับผู้ประสบภัยหนาวได้
เพียงร่วมบริจาค 299 บาท รับผ้าห่มที่ระลึก1ผืน พร้อมได้มอบอีก1ผืนให้กับผู้ประสบภัยหนาวค่ะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน